สวัสดีค่ะ ใครที่เล่น TownStar บ้างหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เล่นนะคะ TownStar เปิดให้เล่นฟรี และที่สำคัญในเดือนนี้นะคะ ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ เขามีแจกไอเทมเยอะมากเลย ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยลองเล่นนะคะ ช่วยกดลิงก์นี้ให้ตาหน่อยตันอยากได้ตัว robot มากๆนะคะ ขอแค่ 10 คนเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้ตัว robot แล้ว ถามว่าตอนนี้เล่นได้อะไรนอกจากความสนุกนะ ก็คือเขามีของแจกเยอะมากนะคะ ถ้าหากว่าใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ Play to Earn นะคะ ก็จะเขาจะมีสุ่มนะคะ แล้วแต่จำไม่ได้แล้วว่าลำดับที่เท่าไหร่นะคะ เขาก็จะแจกเป็นเหรียญ GALA เนาะ แต่ถ้าหากว่าเล่นเซิร์ฟเวอร์ Competition นะคะ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เอาไว้แข่งเนาะ ซึ่งก็จะมีความเครียดนิดนึงอะ่ะ เพราะว่าเขาจำกัดเวลาไว้นะคะ แล้วก็คนที่เล่นแบบได้คะแนนสูงๆเยอะมาก ทีนี้เราห่างหายกันไปนานมากกับ TownStar นะคะ แล้วตันก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็ค้นพบว่ามันก็เล่นค่อนข้างยากในบางอย่าง แล้วก็ง่ายในบางอย่างนะ คลิปนี้นะคะตันก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าตันเจออะไรบ้างนะคะ ที่มันเปลี่ยนแปลงกับ TownStar ในครั้งนี้ แต่ที่แน่นอนเล่นครั้งนี้นะคะ เราได้มากกว่าความสนุกแน่นอนนะคะ เพราะว่าเดือน Mayhem นะคะของ TownStar แล้วก็ของ GALA เขาแจกหนักมาก ๆ เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ตันสรุปมาให้แล้วนะคะ ว่ามีอะไรที่ตันค้นพบว่ามันเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะ อย่างแรกนะคะ ที่ค้นพบก็คือมีบางชนิดนะคะ อย่างเช่นอันนี้ ก็จะมีการต้องใช้ตัวโอ๊กนะคะขึ้นมานะคะ เพิ่มจากเดิมนะที่ตอนแรกเราใช้แค่ wood นะคะ เราก็ต้องไปสร้างต้นโอ๊กนะคะ ผลิตต้นโอ๊กเนาะแล้วก็ให้ตัว lumberjack นะคะ ไปเก็บต้นโอ๊กมา ไม่งั้นก็จะสร้างไอ้สิ่งนี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็สายยูนิฟอร์มนั้นเคยทำคลิปที่ผลิตยูนิฟอร์มมาไว้เนาะ แต่ก่อนตันจำได้ว่าราคาในการผลิตตัว Fabric Plant นะคะ มันไม่ได้แพงขนาดนี้อะทุกคนตอนนั้นน่ะจำได้ว่าประมาณ 250,000มั้ง ตอนนี้อยู่ที่ 500,000นะ คือแพงมาก แล้วก็ทำให้control ยากมากๆนะคะ คือเกม TownStar เป็นอะไรที่เราต้อง balance อยู่แล้วเนาะว่าในความที่ ทั้งค่าคนงานนะคะ การผลิตนะคะ การขายของอีกได้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งใน point นะคะเขาก็จะมีตัวดาวเนาะที่มุมขวาที่เอาไว้เป็นการแบบดูคะแนนนะคะว่าเราจะได้rank ลำดับที่เท่าไหร่อะตัวดาวอันนี้จะมี Update ตลอดนะคะ อยู่ใน Discord นะของ GALA แล้วก็เข้าไปในช่องของ TownStar นะคะ มันจะมี Update อยู่ตลอดทุกสัปดาห์หรือว่าทุกๆในช่วงของที่ GALA เขาจะปรับเปลี่ยนเนาะต้องคอยไปดูในนั้นนะคะ ทีนี้ตันก็ตอบไม่ได้หรอก ในคลิปนะว่าบางทีอาจจะมาเปิดดูคลิปนี้ที่หลังก็อาจจะแบบเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ แต่ที่ตันค้นพบก็คือพวกยูนิฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย blue steel อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ได้ Point เยอะอยู่แล้ว แล้วก็ขายทีได้เงินเยอะนะคะ แต่ตันก็ไม่เคยไปทำ Blue Steel แบบจริงจังสักที เพราะว่ามันใช้เวลานาน แล้วก็ต้อง balance เมืองอย่างแบบโหยากมากอะคือถ้ามันเดินสร้างอะไรผิดไปแพงไปเกินตัวไปก็คือต้องทำเมืองใหม่มันก็เสียเวลานะคะ สายที่ตันถนัดสุดนะคะ ก็จะเป็นยูนิฟอร์มนั่นแหละนะที่ตันทำแต่ครั้งนี้เขา Update มานะคะ ก็ทำให้ตัวยูนิฟอร์มต้องเสียเงินในการสร้างอะคือแพงอยู่พอควรเลยแล้วก็ในส่วนที่มันง่ายนะคะ ง่ายขึ้นในการเล่น TownStar ที่ตันค้นพบก็คือเขามีโหมด auto sell มาให้แล้วนะคะ อาจจะมีมาสักพักแล้วเคยได้ยินนะคะ แต่ว่าตันไม่ได้กลับไปเล่นเนาะก็ตอนนี้ก็เลยได้ลองมาใช้ตัว auto sell นะคะ แต่ก่อนหน้านี้มีคนถามตันเยอะมากในเรื่องของการทำสคริปต์ว่าจะขาย auto sell ยังไง คือมันอธิบายยากนะคะ ตันก็เลยไม่ได้ทำคลิปเนาะ แล้วก็ปรากฏว่าทาง GALA เขาก็เข้าใจในความยุ่งยากตรงนี้นะคะ คือเข้าใจผู้เล่นมากๆเลย แล้วเขาก็พัฒนานะทำตัว auto sell มาให้ ซึ่งเล่นง่ายมากๆ ไปดูที่ฟันเฟืองนะคะ กดเข้าไป เป็นแบบนี้เนาะ กดเข้าไปแล้วเราก็จะเจอปุ่มตรงนี้กดไปได้เลยนะคะ ทีนี้เขาก็จะขึ้นมาว่าเป็น item ที่เรามีนะคะ เราก็ไปเลือกเอาได้เลยว่าเราจะขาย item อะไร ให้มันเหลือเท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติแก๊สโซลีนเนาะ ตัวน้ำมันที่เราต้องใช้ในการส่งของนะคะ ตันจะชอบให้มันเหลือประมาณสัก 20 นะคะ ทีนี้เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ตั้งค่าไปเลยว่าเหลือ 20 นะคะ ทีนี้เราใช้รถหรือว่าเรือในการขายของเนาะ เขาจะไปขายทีละ 10 ชิ้น เท่ากับว่าถ้าเรามีของนะคะอยู่ใน inventory 30 ชิ้นเนี่ย เขาจะทำการขายแบบ auto sell ให้เราเลย 10 ชิ้นนะคะ เท่ากับเราก็จะเหลือคงคลังอยู่ที่ 20 ชิ้นนั่นเอง คือง่ายมากนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนทุกชิ้นได้เลยนะคะ อย่างเช่นแก๊สโซลีนตันอยากให้มันเป็น 20 แล้วก็สมมติถ้าเป็น wheat ตันอยากให้เหลือแค่ 5 อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากๆนะคะสำหรับ auto sell คือ love มากนะคะ แล้วก็ตั้งค่าอะไรคือง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ตันชอบนะคะใน TownStar ยุคใหม่นะก็เป็นอะไรที่เล่นง่าย แล้วก็ตันไปแอบเห็นมานะคะ หลายๆคนไม่ค่อยสบายใจในเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีในช่วงนี้ แล้วตันก็เลยมีคำถามเหมือนกันว่าคนที่ถือ node เนาะก็ลงทุนไปเยอะอะ แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่ามัน GALA มันยังคงอยู่นะคะ ก็ได้เข้าไปดูใน Discord นะคะ ช่องของคนไทยเนาะก็คุณเปียนะคะ ก็เป็นหนึ่งใน คนไทยที่ก็มีส่วนในการดูแลของ GALA นะคะ community ของ GALA เนี่ยก็ได้มาตอบไว้นะคะ ในเรื่องของที่ทุกคนกำลัง concern กันหรือว่ากังวลกันนะคะ ในเรื่องของว่าแล้ว GALA ยังจะมีเงินในการพัฒนาตัวเกมอยู่ไหมนะคะ ซึ่งคุณเปียก็ได้ตอบมาแบบสบายใจมากนะคะ ก็คือ GALA นะคะได้มีการแบ่งสัดส่วนเงินที่เอาไว้สำหรับในการพัฒนาเกมไว้อยู่แล้วนะ ทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลเลย ถ้าหากว่าคุณกำลังถือ GALA อยู่นะคะ หรือว่ามี NFT GALA เขาจะเป็นอะไรที่คือตารักที่สุดแล้วของ GALA นะคะ เพราะว่าเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ ถึงแม้ว่าราคามันจะตกก็ตาม แต่ว่า ทุกๆเหรียญมันตกเหมือนกันหมด แต่ในขณะที่ตลาดมันแย่ มันก็จะมีอย่างหนึ่งนี่แหละ ที่มันเหมือนแสงสว่างนะคะก็คือ GALA นั่นเองสำหรับตาลนะ ก็แล้วแต่ ทุกคนละกัน เพราะตันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนี่ถืออะไรไว้บ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆเราควรจะแบ่งพอร์ตของเราเนาะให้มันมีหลากหลายนะคะ ไม่ใช่แบบอย่างเดียวเนาะก็ ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยเล่นนะคะตันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยถือเหรียญ GALA แล้วก็คงซีเรียสในเรื่องของเวลาเหรียญตกนะคะ ลองเปลี่ยนดูไหมเปลี่ยนลองมาเล่นเกมดูนะคะ จะได้พอรู้แล้วก็จะได้มั่นใจมากขึ้นนะคะว่าเฮ้ย GALA เขาไม่ได้มีแค่ราคาเหรียญที่มันจะขึ้นนะ เราจะได้รู้เหตุผลด้วยว่ามันจะขึ้นเพราะอะไรนะคะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ลองติดตามกันเพิ่มขึ้นนะคะ เกี่ยวกับ GALA ถ้าหากว่าใครอยากจะลองเล่นเกมนะคะ GALA เขาก็มีเกมฟรีเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ที่เปิดให้เล่นกันก็จะมีตัว TownStar แน่นอนและเปิดมานานและเป็นเกมฟรีตลอดเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครเคยเล่น FarmVille น่าจะเคยรู้จักกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็น CEO ใช่ไหมเป็น co-founder นะคะของไซก้านั่นเอง ก็ย้ายมาทำ GALA นี่แหละนะคะ ก็เลยทำให้เราติดงอมแงมกันนะคะ ส่วนอีกเกมหนึ่งที่เปิดให้เล่นตอนนี้นะคะ คือ Spider Tank อันนี้ก็รางวัลแจกหนักอยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่ม Legacy นะคะแต่เป็นแอดมินกลุ่มเองนี่แหละนะคะ ถ้าหากว่าใครมี NFT ของ Legacy สามารถไปจอยกันได้นะคะ เป็นกลุ่มปิดของตาลเองนะคะตาลเป็นแอดมินแต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาไปดูแลหรอกนะคะ ก็ไปจอยกันในนั้นได้ไปพูดคุยกันในนั้นได้นะคะ ก็เป็น community เล็กๆนะคะ ที่เอาไว้รอมาเล่นด้วยกันเนาะกับตัว Legacy นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใคร ลองไปเปิด Inventory ดูถ้าหากว่าคุณได้ถือ NFT ของ Legacy เอาไว้นะคะ เขามีแจก Townhouse นะคะหนึ่งหลังด้วยค่ะ เป็น Shakespeare Townhouse นะ ถ้าตันจำไม่ผิดนะคะ ได้มาฟรีอีกแล้วนะคะ คือเขาแจกแบบไม่รู้ตัวเลย ลองไปเช็คใน Inventory กันดูนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะลองเล่นเกม ก็เดี๋ยวตันใส่รายละเอียดในการสมัคร Account GALA นะคะ ไว้ข้างล่างเนาะ ก็ฝากกดให้ตันหน่อยนะคะ เป็น reference จริงๆตันไม่ได้อะไรในส่วนนี้หรอก คือเขาไม่ได้แจกอะไรให้ตันนะคะ แต่ว่าก็คือเป็นการที่แบบloyalty อะ loyalty กับ GALA มากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะมา Update ประมาณนี้แหละนะคะ ก็มาเล่นกันนะ ก็รีบมาเล่นในภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่เขาแจกหนักมากๆจริงๆค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่องนะคะ ก็อย่าลืมกดให้ตาลด้วยนะคะ วันนี้ตาลไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย